โอเค ท่านผู้ชมคะ ไป เราจะขึ้นไปข้างบนกันเพื่อที่จะไปนมัสการพระพุทธเจ้านะคะ ไป ก็
Okay,
เราไปนมัสการพระพุทธเจ้ากันนะคะ
Betul.
อืม นี่คือกุฏิพระพุทธเจ้า ฉันมาถึงแล้วชีวิตของฉัน ฉันข้ามน้ำข้ามทะเลมา ฉันมาถึงแล้ว โอ้ สวยมากเลยทุกท่าน สวยมากจริงๆค่ะ เราไม่รู้แล้วว่า สมัยแต่ก่อนเนี่ยเป็นอย่างไร ที่นี่เป็นอย่างไรนะคะ เราไม่รู้เลย แต่ว่าเป็นที่ที่ของพระมหากษัตริย์ขึ้นมา กราบพระพุทธเจ้า มาหาพระพุทธเจ้า แต่เราไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นที่อะไรนะ เป็นที่ตั้งอยู่ของ แต่สมัยแต่ก่อนน่าจะเป็นที่สำคัญอยู่นะ นะคะ แล้วก็บริเวณแถบนี้ก็น่าจะเป็นที่สำคัญอยู่ อย่างน้อยก็พระเจ้าแผ่นดินแหละเสด็จมา แล้วก็มานั่งมาดูมาชมหรือพระอรหันต์ต่างๆนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ นี่เราไม่รู้ว่าเป็นดินแดนแบบไหนนะคะ สวยมากเลย นี่เหรอที่เขาว่าถ้ำ อ่า เหมือนนกอีแร้งหรืออะไรลักษณะอย่างนี้ และพระพุทธเจ้าก็เคยเห็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าเห็นหินเหล่านี้ตั้งอยู่ในสมัยนั้น และเราก็ได้มาเห็นหินแบบนี้ในสมัยเดียวกันกับพระพุทธเจ้านะคะ หินเคยวางอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชมของเรา อ่า เสนาอำมาตย์ราชข้าราชบริพารต่างๆนะคะ ที่ขึ้นมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ตรงข้างบนนั้นก็น่าจะเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าไปนะคะ นี่ ก็จะมีทวยเทพนะคะ ที่เราได้ยินข่าวว่าได้ยินว่า อ่า มี อ่า ท้าวมหาพรหมพระอินทร์นะคะ เทพเจ้าชั้นสูงเนี่ย ก็จะเสด็จลงมาอยู่ณเขาแห่งนี้นะคะ แล้วก็สว่างไสวไปมากมายเหลือเกินนะ ผู้คนก็มองเห็นความสว่างไสวของภูเขาลูกนี้ ภูเขาลูกนี้ถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีทวยเทพเสด็จลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็ทรงเข้า อ่า สมาธิระดับสูง เพื่อที่จะตรวจดูสัตว์โลกว่าผู้ใดบ้างที่สมควรที่จะโปรดนะคะ ผู้ใดบ้างที่สมควรที่จะโปรดที่จะ อ่า ทำการโปรดนั่นเองนะคะท่านผู้ชม อือฮึ จะเป็นบันไดขึ้นไป ว้าว สวยมากเลย ท่านผู้ชมคะนี่คือสถานที่กุฏิพระพุทธเจ้านะคะ